เมื่อเสียงสั่นๆของลูกชายดังจากสถานีตำรวจ เธอไม่รู้เลยว่าผู้หญิงที่เขารักที่สุด กำลังซ่อนความลับมืดดำที่พร้อมทำลายทุกอย่าง และค่ำคืนนี้ ความจริงทั้งหมดกำลังจะถูกเปิดโปง ที่เมืองเชียงใหม่ แสงแดดอ่อนๆตอนสายสาดผ่านหน้าต่างไม้เก่า กลิ่นกาแฟร้อนลอยขึ้นมาจากถ้วยบนโต๊ะ เสียงลมพัดเบาๆทำให้ผ้าม่านปลิวช้าๆ สมศรีแม่วัยกลางคนยืนมองออกไปนอกบ้าน หัวใจของเธอนิ่งสงบเหมือนเช้าอีกวันธรรมดา แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปในเสี้ยววินาที เมื่อเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น สั่นเบาๆบนโต๊ะไม้ข้างหน้าต่าง ชื่อนพลูกชายของเธอปรากฏบนหน้าจอ เธอยิ้มบางๆโดยไม่รู้เลยว่าอีกไม่กี่วินาที ชีวิตของเธอจะสั่นสะเทือน สมศรีกดรับสาย เสียงลูกชายสั่นเล็กน้อย เหมือนคนที่พยายามเก็บความกลัวเอาไว้ แม่ผมอยู่ที่สถานีตำรวจครับ เสียงนั้นทำให้เลือดในตัวเธอเย็นลงทันที ลมหายใจของเธอติดขัด โลกทั้งใบเหมือนหยุดเคลื่อนไหว เธอถามเบาๆด้วยความตกใจ นพเกิดอะไรขึ้นลูก นพเงียบไปชั่วครู่ ก่อนตอบด้วยเสียงที่เจือความสับสน มินตราแจ้งความใส่ร้ายผมครับแม่ ชื่อของมินตราสะใภ้ของเธอ ดังขึ้นในอากาศเหมือนคมมีดบางๆ ที่กรีดความสบายใจจนขาดออกจากกัน สมศรีทรุดลงนั่งบนเก้าอี้ มือของเธอสั่นเล็กน้อย หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในความเงียบ เธอพยายามตั้งสติ พยายามให้ตัวเองไม่ล้มลงจากความตกใจ เสียงรถบนถนนหน้าบ้านดังมาเป็นระยะ แต่เสียงทั้งหมดเหมือนหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจของแม่ที่พุ่งขึ้นไม่หยุด เธอถามอีกครั้งด้วยเสียงที่อ่อนลง มินตราทำแบบนี้ทำไมลูก นพลมหายใจลึก เหมือนพยายามกลืนความอึดอัดทั้งหมด ผมเพิ่งรู้ครับแม่ว่าเธอพยายามทำให้เราสองคนทะเลาะกัน เธออยากให้ผมห่างจากแม่ เธอสร้างเรื่องใส่ร้ายผมเพื่อให้ผมดูไม่ดีต่อหน้าแม่ สมศรีหลับตาช้าๆ โลกเหมือนหมุนวนอยู่รอบตัว เธอไม่เคยคิดเลยว่ามินตรา ผู้หญิงที่ยิ้มหวานพูดจาอ่อนโยน จะมีความคิดที่ต้องการแบ่งแยกแม่กับลูกชาย เสียงของนพยังคงเล่าต่อ แต่ละคำเหมือนเข็มที่ทิ่มลงไปในหัวใจของสมศรี เธอพยายามบอกว่าแม่ไม่ชอบเธอ เธอทำทุกทางให้ผมโกรธแม่ แต่เมื่อผมรู้ความจริงทุกอย่างชัดเจนทันที ลมเย็นพัดผ่านหน้าต่าง ทำให้ขนบนแขนของสมศรีลุกซู่ เธอรู้สึกเหมือนกำลังยืนอยู่บนขอบเหวของความจริง ความจริงที่ทำให้เธอทั้งเจ็บและทั้งตกใจ เสียงนพยังคงสั่นเล็กน้อย แต่มีความมั่นคงมากขึ้น แม่ครับผมไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายความสัมพันธ์ของเรา ผมรักแม่มาก และเมื่อผมแน่ใจว่าเธอจงใจทำแบบนี้ ผมตัดสินใจไล่เธอออกจากบ้านครับ คำพูดนั้นทำให้สมศรีนิ่งไปชั่วครู่ เหมือนหัวใจถูกบีบแน่น ความเศร้าความช็อกและความโล่งใจ ประดังเข้ามาพร้อมกัน จนเธอไม่รู้ว่าควรรู้สึกอะไรเป็นอย่างแรก บ้านทั้งหลังเงียบสนิท เสียงเข็มนาฬิกาบนผนังเดินช้าๆ แต่ละวินาทีหนักเหมือนก้อนหิน นพพูดต่อด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความจริงใจ แม่ครับผมเลือกแม่เสมอ แม่เป็นคนที่ผมเคารพที่สุดในชีวิต และผมจะไม่ยอมให้ใครมาทำลายสิ่งนี้ สมศรีวางมือบนหน้าอก รู้สึกถึงความเจ็บเบาๆที่กดลงมา แต่ในนั้นก็มีความอบอุ่นบางอย่าง เหมือนเธอเพิ่งได้ยินคำที่อยากได้ยินมานานหลายปี เธอมองออกไปนอกหน้าต่าง ท้องฟ้าเชียงใหม่เริ่มมีเมฆครึ้ม บดบังแสงแดดที่เคยสว่างในตอนเช้า เหมือนชะตาของครอบครัวที่กำลังจะแปรเปลี่ยนไปอีกขั้น สายลมเริ่มแรงขึ้น ต้นไม้หน้าบ้านไหวตามแรงพัด และในช่วงเวลาเงียบสงบที่เต็มไปด้วยความเครียดนั้น ประตูบ้านของสมศรีก็มีเสียงเคาะดังขึ้นเบาๆ เป็นจังหวะช้าๆ แต่หนักแน่นจนทำให้เธอสะดุ้ง เธอค่อยๆลุกขึ้น หัวใจเต้นแรงขึ้นอีก เธอไม่รู้ว่าใครอยู่หลังประตู อาจเป็นตำรวจ อาจเป็นเพื่อนบ้าน หรืออาจเป็นคนที่เธอไม่อยากพบมากที่สุด มือของเธอแตะที่ลูกบิด ลมหายใจของเธอสะดุด ทุกเสียงรอบตัวเหมือนหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอที่ดังในความเงียบ เธอค่อยๆหมุนลูกบิด ช้า ช้ามาก เหมือนเวลาถูกยืดออกไปจนแทบหยุดนิ่ง แสงจากด้านนอกลอดเข้ามา แตะปลายเท้าของเธอ และทันทีที่ประตูเปิดออกเพียงเล็กน้อย เรื่องราวก็เหมือนกำลังจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แต่ยังไม่มีใครรู้ว่า สิ่งที่รออยู่หน้าประตู จะทำให้หัวใจของสมศรีสั่นสะเทือนยิ่งกว่าเดิม และนี่คือจุดที่เรื่องราวกำลังจะเริ่มคลี่คลายไปสู่ความจริงที่น่าตกใจ มากกว่าทุกสิ่งที่เธอเคยเผชิญ ประตูที่แม่สมศรีเปิดออกช้าๆ กลับเผยให้เห็นเงาของใครบางคน ที่ไม่ควรจะยืนอยู่ตรงนั้นในเวลานี้ ลมหายใจของเธอหยุดไปเสี้ยววินาที เพราะคนตรงหน้าคือผู้ที่เกี่ยวข้องกับความลับทั้งหมด ความลับที่นพลูกชายของเธอ ไม่เคยบอกกับใครแม้แต่แม่ของตัวเอง แววตาของคนผู้นั้นสั่นไหว เหมือนกำลังปิดบังบางอย่างสำคัญ และเพียงแค่ประโยคแรกที่เขาพูดออกมาทำให้หัวใจของสมศรีเย็นวาบทันที ผมรู้ว่าใครเป็นคนวางแผนทั้งหมดครับ แต่แม่ต้องทำใจให้ดี เพราะเรื่องนี้อาจไม่เป็นอย่างที่แม่คิด เสียงนั้นเหมือนการเปิดประตูสู่ความจริงอีกชั้น ความจริงที่อาจทำให้ความสัมพันธ์ของทุกคน เปลี่ยนไปตลอดกาล ประตูบ้านเปิดแง้มอยู่เพียงครึ่งหนึ่ง สายลมเย็นจากเมืองเชียงใหม่พัดเข้ามาอย่างแผ่วเบา แต่ความรู้สึกในใจของสมศรีกลับหนักและหนาวกว่าสายลมนั้นหลายเท่า ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าคือวิชาญ เพื่อนสนิทของลูกชายนพ เขาเป็นคนที่เธอไว้วางใจมาตลอด แต่แววตาที่สั่นไหวของเขา ทำให้เธอสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่ไม่ปกติ สมศรีกลืนน้ำลายเบาๆเสียงหัวใจเต้นชัดเจนในหู เธอถามด้วยเสียงแผ่ว วิชาญเธอหมายถึงอะไรทำไมพูดแบบนั้น วิชาญหายใจลึก เหมือนกำลังรวบรวมความกล้า ก่อนจะเอ่ยประโยคที่ทำให้บ้านทั้งหลังเหมือนเงียบลงทันที ผมรู้ว่าใครเป็นคนเริ่มเรื่องใส่ร้ายนพครับแม่สมศรี คำพูดนั้นทำให้สมศรียืนนิ่ง ร่างกายแข็งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ลมเย็นพัดผ่านประตู แต่ความเย็นในใจเธอนั้นมากยิ่งกว่า เธอถามเสียงสั่น มินตราใช่ไหมเธอเป็นคนทำทั้งหมดใช่ไหม แต่วิชาญส่ายหน้า ด้วยสีหน้าที่จริงจัง ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวครับแม่ คำว่าไม่ใช่แค่เธอคนเดียว เหมือนเสียงฟ้าร้องที่ดังขึ้นกลางใจ สมศรีรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้ากำลังสั่น ความสงสัยและความกลัวผสมเข้าด้วยกันจนแทบหายใจไม่ออก วิชาญก้าวเข้ามาในบ้านช้าๆเขามองไปทั่วห้อง เหมือนกำลังตรวจสอบว่ามีใครแอบฟังหรือไม่ จากนั้นจึงพูดต่อด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม มีอีกคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องครับแม่สมศรี และถ้าแม่ได้ยินชื่อแม่อาจช็อกยิ่งกว่าเดิม สมศรีจับพนักเก้าอี้ไว้แน่น กลัวว่าขาของเธออาจไม่สามารถรับน้ำหนักได้ เธอพยายามตั้งสติ แม้ในใจจะรู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังพังลงตรงหน้า บอกฉันมาเถอะวิชาญ ฉันพร้อมฟังทุกอย่างแล้ว วิชาญสบตาเธอ ลึกและจริงจัง ก่อนเอ่ยช้าๆราวกับชั่งใจทุกคำ คนที่สนับสนุนมินตราคือคนใกล้ตัวแม่ครับ สมศรีรู้สึกถึงความเย็นแล่นผ่านสันหลัง เหมือนเธอกำลังจะได้ยินสิ่งที่ไม่อยากฟังที่สุด เธอถามเสียงสั่น คนใกล้ตัวฉันใครกัน วิชาญสูดลมหายใจ ก่อนตอบอย่างหนักแน่น คือสีนวลครับแม่ ชื่อสีนวลทำให้สมศรีชะงัก เธอรู้จักชื่อนี้ดี สีนวลคือเพื่อนบ้านที่มักมาช่วยงานบ้านเสมอ เป็นคนที่เธอเชื่อใจ และเคยให้คำปรึกษามาโดยตลอด เป็นไปไม่ได้ สมศรีพึมพำเบาๆสีนวลรักนพมากเธอเอ็นดูเหมือนลูกแท้ๆวิชาญส่ายหน้าอย่างเจ็บปวด ภายนอกอาจเป็นแบบนั้นครับ แต่ความจริงคือสีนวลไม่อยากเห็นนพใกล้ชิดแม่มากเกินไป เธอคิดว่าถ้าครอบครัวแม่สมศรีอบอุ่นเกินไป เธอจะเสียประโยชน์บางอย่างที่เธอหวังไว้ สมศรีหันไปมองหน้าต่าง ท้องฟ้าเชียงใหม่เริ่มมืด เมฆสีเทาลอยปกคลุมทั่วเมือง เหมือนกำลังสะท้อนความสับสนในใจเธอ สีนวลหวังประโยชน์อะไร เธอถามเสียงเบา แต่เต็มไปด้วยความสั่นคลอน วิชาญถอนหายใจ เธอหวังให้มินตราแยกแม่กับนพออกจากกันให้ได้ เพื่อที่เธอจะได้เข้ามามีอิทธิพลกับนพแทน เธอคิดว่าท่านผขาดความสัมพันธ์กับแม่ เขาจะพึ่งพาคนอื่นและเธอจะกลายเป็นคนที่มีสิทธิ์ตัดสินใจในหลายเรื่อง สมศรียกมือขึ้นทาบหน้าอก เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างบีบแน่นอยู่ในหัวใจ ความทรมานจากการรับรู้ความจริง ทำให้ดวงตาเธอร้อนวูบ แต่เธอกัดฟันไม่ให้ตัวเองร้องไห้ แล้วรู้ไหมเรื่องนี้ เธอถาม ยังไม่รู้ทั้งหมดครับ วิชาญตอบ เขารู้แค่ว่ามินตราใส่ร้ายเขา แต่เขายังไม่รู้ว่าสีนวลเป็นคนช่วยวางแผนเบื้องหลัง สมศรีหลับตา เธอรู้สึกถึงความหนักอึ้งในหัวใจ แต่ขณะเดียวกัน ก็มีความมุ่งมั่นบางอย่างเริ่มก่อตัวขึ้นในสายตาเธอ เธอไม่ยอมให้ใครทำลายความสัมพันธ์ในครอบครัวอีกต่อไป วิชาญ เสียงของเธออ่อนลงแต่หนักแน่น ฉันอยากรู้ความจริงทั้งหมด ทุกอย่างที่เธอรู้ วิชาญพยักหน้า ก่อนเล่าต่อด้วยน้ำเสียงจริงจัง สีนวลเป็นคนผลักดันให้มินตราเชื่อว่าแม่ไม่ชอบเธอ สีนวลคอยพูดให้มินตราระแวงแม่ และบอกว่าถ้าทำให้นพห่างจากแม่ได้ ชีวิตคู่ของเธอจะมีอิทธิพลมากขึ้น สมศรีนิ่งฟัง ทุกคำเหมือนคมมีดบางๆที่กรีดใจ แต่เธอยังคงตั้งสติ ไม่ยอมให้ความโกรธครอบงำ และสีนวลยังแนะนำมินตรา วิชาญเว้นช่วง ให้แจ้งเรื่องใส่ร้ายนพเพื่อสร้างความวุ่นวายในบ้าน เพื่อให้แม่เครียด เพื่อให้นพต้องเลือกว่าอยู่ข้างใคร สมศรีเม้มริมฝีปาก เธอรู้สึกถึงน้ำหนักมหาศาลที่กดทับลงบนหัวใจ แต่ในแววตามีประกายของความเข้มแข็งเริ่มลุกขึ้น เธอหันไปมองวิชาญ ขอบใจมากที่บอกฉัน แต่ตอนนี้ฉันต้องไปหานพ ลูกชายฉันต้องรู้ความจริง วิชาญพยักหน้า ผมจะไปกับแม่ครับ เพราะเรื่องนี้ยังไม่จบ และผมคิดว่าจะมีคนอีกหลายคนที่ไม่อยากให้ความจริงถูกเปิดเผย สมศรีรู้สึกถึงความเงียบครอบงำทั้งห้อง นาฬิกาบนผนังเดินช้าๆ แต่ละวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียด เธอเดินไปหยิบกระเป๋า มือยังสั่นเล็กน้อย แต่จิตใจมั่นคงกว่าเดิมมาก วิชาญเดินตามเธอไปที่ประตู ก่อนที่ทั้งสองจะก้าวออกสู่ลมเย็นของเชียงใหม่ เมืองที่ดูเหมือนสงบ แต่กำลังปกปิดความจริงที่ค่อยๆถูกเปิดเผยทีละชั้น และทันทีที่สมศรีเปิดประตูบ้านกว้างขึ้น เธอไม่รู้เลยว่า มีสายตาคู่หนึ่ง กำลังแอบมองอยู่จากมุมมืดของรั้วบ้าน สายตาที่เต็มไปด้วยความตั้งใจลึกลับ สายตาที่รู้ดีว่า ทุกอย่างกำลังจะถูกเปิดโปง แต่เธอคนนั้น จะไม่ยอมให้ความจริงโผล่ขึ้นมาโดยง่าย เรื่องราวกำลังก่อตัวเป็นพายุ และสมศรีกำลังเดินเข้าไปสู่หัวใจของมัน โดยไม่รู้ว่าคนที่กำลังซ่อนอยู่ในเงานั้น คือหนึ่งในผู้ที่เธอไว้วางใจมากที่สุดในชีวิต และทั้งหมดนี้ เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความจริง ที่กำลังจะเผยตัวออกมา ประตูบ้านเปิดแง้มอยู่เพียงครึ่งหนึ่ง สายลมเย็นจากเมืองเชียงใหม่พัดเข้ามาอย่างแผ่วเบา แต่ความรู้สึกในใจของสมศรีกลับหนักและหนาวกว่าสายลมนั้นหลายเท่า ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าคือวิชาญ เพื่อนสนิทของลูกชายนพ เขาเป็นคนที่เธอไว้วางใจมาตลอด แต่แววตาที่สั่นไหวของเขา ทำให้เธอสัมผัสได้ถึงบางอย่างที่ไม่ปกติ สมศรีกลืนน้ำลายเบาๆ เสียงหัวใจเต้นชัดเจนในหู เธอถามด้วยเสียงแผ่ว วิชาญเธอหมายถึงอะไรทำไมพูดแบบนั้น วิชาญหายใจลึก เหมือนกำลังรวบรวมความกล้า ก่อนจะเอ่ยประโยคที่ทำให้บ้านทั้งหลังเหมือนเงียบลงทันที ผมรู้ว่าใครเป็นคนเริ่มเรื่องใส่ร้ายนพครับแม่สมศรี คำพูดนั้นทำให้สมศรียืนนิ่ง ร่างกายแข็งเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น ลมเย็นพัดผ่านประตู แต่ความเย็นในใจเธอนั้นมากยิ่งกว่า เธอถามเสียงสั่น มินตราใช่ไหมเธอเป็นคนทำทั้งหมดใช่ไหม แต่วิชาญส่ายหน้า ด้วยสีหน้าที่จริงจัง ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวครับแม่ คำว่าไม่ใช่แค่เธอคนเดียว เหมือนเสียงฟ้าร้องที่ดังขึ้นกลางใจ สมศรีรู้สึกเหมือนพื้นใต้เท้ากำลังสั่น ความสงสัยและความกลัวผสมเข้าด้วยกันจนแทบหายใจไม่ออก วิชาญก้าวเข้ามาในบ้านช้าๆเขามองไปทั่วห้อง เหมือนกำลังตรวจสอบว่ามีใครแอบฟังหรือไม่ จากนั้นจึงพูดต่อด้วยน้ำเสียงเคร่งขรึม มีอีกคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องครับแม่สมศรี และถ้าแม่ได้ยินชื่อแม่อาจช็อกยิ่งกว่าเดิม สมศรีจับพนักเก้าอี้ไว้แน่น กลัวว่าขาของเธออาจไม่สามารถรับน้ำหนักได้ เธอพยายามตั้งสติ แม้ในใจจะรู้สึกเหมือนทุกอย่างกำลังพังลงตรงหน้า บอกฉันมาเถอะวิชาญ ฉันพร้อมฟังทุกอย่างแล้ว วิชาญสบตาเธอ ลึกและจริงจัง ก่อนเอ่ยช้าๆราวกับชั่งใจทุกคำ คนที่สนับสนุนมินตราคือคนใกล้ตัวแม่ครับ สมศรีรู้สึกถึงความเย็นแล่นผ่านสันหลัง เหมือนเธอกำลังจะได้ยินสิ่งที่ไม่อยากฟังที่สุด เธอถามเสียงสั่น คนใกล้ตัวฉันใครกัน วิชาญสูดลมหายใจ ก่อนตอบอย่างหนักแน่น คือสีนวลครับแม่ ชื่อสีนวลทำให้สมศรีชะงัก เธอรู้จักชื่อนี้ดี สีนวลคือเพื่อนบ้านที่มักมาช่วยงานบ้านเสมอ เป็นคนที่เธอเชื่อใจ และเคยให้คำปรึกษามาโดยตลอด เป็นไปไม่ได้ สมศรีพึมพำเบาๆ ศรีนวลรักนพมากเธอเอ็นดูเหมือนลูกแท้ๆวิชาญส่ายหน้าอย่างเจ็บปวด ภายนอกอาจเป็นแบบนั้นครับ แต่ความจริงคือศรีนวลไม่อยากเห็นนพใกล้ชิดแม่มากเกินไป เธอคิดว่าถ้าครอบครัวแม่สมศรีอบอุ่นเกินไป เธอจะเสียประโยชน์บางอย่างที่เธอหวังไว้ สมศรีหันไปมองหน้าต่าง ท้องฟ้าเชียงใหม่เริ่มมืด เมฆสีเทาลอยปกคลุมทั่วเมือง เหมือนกำลังสะท้อนความสับสนในใจเธอ ศรีนวลหวังประโยชน์อะไร เธอถามเสียงเบา แต่เต็มไปด้วยความสั่นคลอน วิชาญถอนหายใจ เธอหวังให้มินตราแยกแม่กับนพออกจากกันให้ได้ เพื่อที่เธอจะได้เข้ามามีอิทธิพลกับนพแทน เธอคิดว่าท่านพขาดความสัมพันธ์กับแม่ เขาจะพึ่งพาคนอื่นและเธอจะกลายเป็นคนที่มีสิทธิ์ตัดสินใจในหลายเรื่อง สมศรียกมือขึ้นทาบหน้าอก เธอรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างบีบแน่นอยู่ในหัวใจ ความทรมานจากการรับรู้ความจริง ทำให้ดวงตาเธอร้อนวูบ แต่เธอกัดฟันไม่ให้ตัวเองร้องไห้ แล้วรู้ไหมเรื่องนี้ เธอถาม ยังไม่รู้ทั้งหมดครับ วิชาญตอบ เขารู้แค่ว่ามินตราใส่ร้ายเขา แต่เขายังไม่รู้ว่าศรีนวลเป็นคนช่วยวางแผนเบื้องหลัง สมศรีหลับตา เธอรู้สึกถึงความหนักอึ้งในหัวใจ แต่ขณะเดียวกัน ก็มีความมุ่งมั่นบางอย่างเริ่มก่อตัวขึ้นในสายตาเธอ เธอไม่ยอมให้ใครทำลายความสัมพันธ์ในครอบครัวอีกต่อไป วิชาญ เสียงของเธออ่อนลงแต่หนักแน่น ฉันอยากรู้ความจริงทั้งหมด ทุกอย่างที่เธอรู้ วิชาญพยักหน้า ก่อนเล่าต่อด้วยน้ำเสียงจริงจัง ศรีนวลเป็นคนผลักดันให้มินตราเชื่อว่าแม่ไม่ชอบเธอ ศรีนวลคอยพูดให้มินตราระแวงแม่ และบอกว่าถ้าทำให้นพห่างจากแม่ได้ ชีวิตคู่ของเธอจะมีอิทธิพลมากขึ้น สมศรีนิ่งฟัง ทุกคำเหมือนคมมีดบางๆที่กรีดใจ แต่เธอยังคงตั้งสติ ไม่ยอมให้ความโกรธครอบงำ และศรีนวลยังแนะนำมินตรา วิชาญเว้นช่วง ให้แจ้งเรื่องใส่ร้ายนพเพื่อสร้างความวุ่นวายในบ้าน เพื่อให้แม่เครียด เพื่อให้นพต้องเลือกว่าอยู่ข้างใคร สมศรีเม้มริมฝีปาก เธอรู้สึกถึงน้ำหนักมหาศาลที่กดทับลงบนหัวใจ แต่ในแววตามีประกายของความเข้มแข็งเริ่มลุกขึ้น เธอหันไปมองวิชาญ ขอบใจมากที่บอกฉัน แต่ตอนนี้ฉันต้องไปหานพ ลูกชายฉันต้องรู้ความจริง วิชาญพยักหน้า ผมจะไปกับแม่ครับ เพราะเรื่องนี้ยังไม่จบ และผมคิดว่าจะมีคนอีกหลายคนที่ไม่อยากให้ความจริงถูกเปิดเผย สมศรีรู้สึกถึงความเงียบครอบงำทั้งห้อง นาฬิกาบนผนังเดินช้าๆ แต่ละวินาทีเต็มไปด้วยความตึงเครียด เธอเดินไปหยิบกระเป๋า มือยังสั่นเล็กน้อย แต่จิตใจมั่นคงกว่าเดิมมาก วิชาญเดินตามเธอไปที่ประตู ก่อนที่ทั้งสองจะก้าวออกสู่ลมเย็นของเชียงใหม่ เมืองที่ดูเหมือนสงบ แต่กำลังปกปิดความจริงที่ค่อยๆถูกเปิดเผยทีละชั้น และทันทีที่สมศรีเปิดประตูบ้านกว้างขึ้น เธอไม่รู้เลยว่า มีสายตาคู่หนึ่งกำลังแอบมองอยู่จากมุมมืดของรั้วบ้าน สายตาที่เต็มไปด้วยความตั้งใจลึกลับ สายตาที่รู้ดีว่า ทุกอย่างกำลังจะถูกเปิดโปง แต่เธอคนนั้น จะไม่ยอมให้ความจริงโผล่ขึ้นมาโดยง่าย เรื่องราวกำลังก่อตัวเป็นพายุ และสมศรีกำลังเดินเข้าไปสู่หัวใจของมัน โดยไม่รู้ว่าคนที่กำลังซ่อนอยู่ในเงานั้น คือหนึ่งในผู้ที่เธอไว้วางใจมากที่สุดในชีวิต และทั้งหมดนี้ เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความจริง ที่กำลังจะเผยตัวออกมา